สวัสดีค่ะพี่ป.5 ทุกคน วันนี้นะคะเราอยู่ในแบบฝึกหัด 1.19 นะคะ 1.19 เป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารเศษส่วนนะคะ ก็มาดูข้อที่ 1 2 3 4 นะคะ วันนี้เราจะทำ4ข้อ คุณครูจะพาทำ2ข้อแล้วก็ให้นักเรียนทำเองอีก2ข้อนะคะ พาทำเป็นตัวอย่าง2ข้อ ให้ทำเองอีก2ข้อเนาะ โอเค ข้อที่1นะคะ ดูโจทย์ข้อที่1กลอยทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ใช้เวลาเศษ2ส่วน3ชั่วโมง และวิชาวิทยาศาสตร์ใช้เวลา1เศษ1ส่วน4ชั่วโมง กลอยทำการบ้านทั้ง2วิชาใช้เวลากี่ชั่วโมงนะคะ นักเรียนก็ ในตรงวิธีคิดนะคะทำเป็นแผนภาพนะคะ แผนภาพเวลาที่ใช้ทำการบ้านนะคะ ทั้งหมดใช่ไหมคะสองฝั่งนี้ทั้งหมด แล้วก็อันนี้เป็นคณิตศาสตร์ อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์ เขาถามว่าจะใช้เวลาทำการบ้านทั้งหมดเท่าไหร่ เราก็แค่เอา เศษ2ส่วน3มาบวกกับ1เศษ1ส่วน4นั่นเองนะคะ ก็ใช้การบวกเศษส่วนธรรมดา เดี๋ยวคุณครูจะพาทำข้อ2นะคะ ข้อ2มาดูโจทย์ข้อ2 ข้อ1วิธีบวกนะคะ นักเรียนทำเอง ข้อที่2ลุงมีที่ดิน2เศษ7ส่วน8ไร่ ปลูกมะนาว เศษ19ส่วน20ไร่ ที่ดินที่เหลือปลูกมะม่วง แล้วก็ถามว่าลุงปลูกมะม่วงกี่ไร่อะทีนี้เราจะทำแผนภาพก่อนนะคะ แผนภาพแท่งก็คือ ที่ดินของลุงทั้งหมดเนาะ ไอ้แปลงเนี้ย แล้วทีนี้แบ่งเป็น2ส่วน ส่วนแรกปลูกมะนาว อีกส่วนหนึ่งปลูกมะม่วงใช่ไหมคะ แล้วที่ดินทั้งหมดเรารู้แล้วว่ามี2เศษ7ส่วน8ปลูกมะนาวไปแล้วเศษ19ส่วน20เหลือให้ปลูกมะม่วงเท่าไหร่ เราก็ต้องเอาที่ดินทั้งหมดลบกับที่ดินที่ปลูกมะนาว แล้วก็จะได้ที่ดินที่ปลูกมะม่วงนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลย วิธีทำนะคะ วิธีทำการแก้โจทย์ปัญหานี้เราควรที่จะเขียนมาด้วยเนาะ เขียนมาด้วย ลุงมีที่ดิน เราจะเอาที่ดินทั้งหมดที่ลุงมีนะคะ2เศษ7ส่วน ต่อย2เศษ7ส่วน8ไร่ ต่อไปทำยังไงคะ ปลูกมะนาว ปลูกมะนาวเศษ19ส่วน20ไร่ ดังนั้น เหลือปลูกอะไรนะคะ ปลูก มะม่วง เราก็เอา2เศษ7ส่วน อุ้ยคุณครูเขียนซะเป็น27เลย เดี๋ยวขออนุญาตซูมเข้าไปอีกนะคะ2เศษ7ไอ2เศษ7ส่วน8ลบกับที่ปลูกมะนาวไปเศษ19ส่วน20เท่ากับ ช่องว่างไร่ นะคะ เท่ากับไม่เอาช่องว่างดีกว่าเราจะหาเลยนะคะ ทำยังไงดี เขียนใหม่ได้ไหมคะมันกินพื้นที่มากเลยเอาใหม่นะคะ2เศษ7ส่วน8ลบเศษ19ส่วน20ไร่นะคะเราก็หาตรงนี้เลยหาโดยการ ตรงไหนเป็นจำนวนคละเราจะทำให้มันเป็นเศษเกินโดยการคูณแล้วก็บวกนะคะเริ่มกันเลย8คูณ2 16 16บวก7เป็น23ส่วน8ลบกับเศษ19ส่วน20ต่อไปการลบเศษส่วนทำยังไงคะการบวกลบเศษส่วนเราต้องหาครนใช่ไหมคะ ครน ของใครคะ ของ8กับ20ในกระดาษทดนะคะครนของ8กับ20 8กับ20มีแม่ไหนหารได้ลงตัวเหมือนกัน แม่4ใช่ไหมคะ4 2 8 4 5 20มีตัวไหนหาร2กับ5ได้อีกไหมคะไม่มีแล้วเราก็ สิ้นสุดแค่นี้นะคะเอามายังไงนะ เวลาเอามาหมดทุกตัวเลยนะคะ ก็จะได้4คูณ2คูณ5 4 2เป็น8 8 5เป็น40นะคะ40เราก็ได้ออกมาแล้ว นี่นะคะเราต้องทำส่วนให้มันเท่ากัน อันนี้เป็นกระดาษทดในการหาในการทำส่วนให้มันเท่ากันคุณครูจะทำดอกไม้ความฝันไว้นะคะ <laughs> ต่อไป นะคะ เศษ23ส่วน8นะคะลบกับเศษ19ส่วน20ไร่นะคะเขียนไร่ไกลหน่อย เราต้องทำตัวส่วนให้เป็น40นะคะเนาะเพราะว่าเราหามาแล้วตัวส่วนต้องเป็น40 8คูณเท่าไหร่ได้40 8 5 40ล่างคูณ5บนก็ต้องคูณ5ไอ้เจ้า20ล่ะคะ20ต้องคูณเท่าไหร่ถึงจะเป็น40 20คูณ2บนก็ต้องคูณ2นั่นเอง ต่อไป 23 คูณ 5 5 35 ทด 1 5 2 เป็น 10 บวก 1 เป็น 11 ได้ 115 ส่วนด้วย 40 ลบกับ 19 คูณ 2 เป็น 38 ส่วนด้วยอะไรเหมือนกัน 40 เหมือนกัน ส่วนเท่ากันแล้วเอามาแค่ตัวเดียว ตัวข้างบนจับลบกันนะคะ 115 ลบกับ 38 ก็จะได้เป็น 77 ทีนี้เสร็จหรือยังลูก ยังไม่เสร็จเพราะว่ามันเป็นเศษอะไรนะคะ เป็นเศษเกิน เราต้องเอาไปทำให้มันเป็นจำนวนคละนะคะ ก้อนเมฆแห่งความฝันมาอีกแล้วนะคะ กระดาษทดของเรา เอาไปทำเป็นจำนวนคละโดยเอา 77 ตั้งนะคะ แล้วก็หารด้วยตัวล่างนะคะ หารด้วยตัวส่วนคือ 40 40 1 เป็น 40 ลบกันออกมาเหลือเศษ 37 นั่นเองนะคะ เจ้าตัวนี้เราเรียกว่าเศษ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้จำนวนเต็ม 1 เศษ 37 ส่วนด้วย 40 คุณครูลืมใส่หน่วยค่ะ ไร่ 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 เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตอบตอบ เอาคำถามเขามาตอบนะคะ ลุงปลูกมะม่วงกี่ไร่ใช่ไหมคะ ตอบตอบ ลุงปลูกมะม่วงนะคะ มะม่วง 1 เศษ 37 ส่วน 40 ไร่นะคะ โอ้โห ขออนุญาตเขียนใหม่ได้ไหม รู้สึกไกลแล้วรู้สึกลายมือไม่สวยเลย 37 ส่วนด้วย 40 นะคะ คุณครูก็กลัวนักเรียนจะดูไม่ออกนะคะ บางทีลายมือก็เขียนใน iPad มันค่อนข้างที่จะเขียนยากกว่าในกระดาษนะคะ ก็อาจจะไม่สวย ว่าแต่นักเรียนอ่านออกนะคะ อุ้ย โอเค เสร็จไปแล้ว1ข้อ อันนี้เป็นการลบนะคะ เราก็ตอบตอบข้อที่1การบวกน่าจะง่ายกว่าเนาะ ก็แค่ทำส่วนให้เท่ากันทีนี้มีข้อที่3กับข้อที่4นะคะ เดี๋ยวคุณครูพาทำข้อที่3ละกันมาดูโจทย์พร้อมกันค่ะ แก้วมีส้ม 20 ผลแบ่งให้เพื่อน เศษ2ส่วน5ของส้มที่มีอยู่ แก้วแบ่งส้มให้เพื่อนกี่ผลนะคะ ข้อนี้นะคะ มีส้มทั้งหมด 20 ผลดูในแผนภาพนะคะ 20 ผลเนี่ยทำเป็น1แท่ง แล้วทีเนี้ยส้มแบ่งให้แก้ว แก้วแบ่งส้ม ส้มแบ่งแก้ว แก้วเนี่ยก็แบ่งให้เพื่อน เศษ2ส่วน5ของส้มที่มีอยู่แสดงว่าส้มทั้งหมดเนี่ยไอ้เจ้าแท่งนี้โดนแบ่งเป็นกี่ส่วนลูก โดนแบ่งเป็น5ส่วน แล้วก็ แล้วก็เขาก็ถามว่าแก้วแบ่งส้มให้เพื่อนกี่ผลนะคะ แบ่งเป็น5ส่วน แล้วก็ให้เพื่อนไป2ส่วนใช่ไหมคะ วิธีการทำข้อนี้ก็คือการคูณนั่นเอง หรือถ้าจะคิดง่ายๆ 20 โดนแบ่งเป็น5ส่วนก็จะได้ส่วนละเท่าไหร่คะ ส่วนละ 4 4 4 4 ใช่ไหม แล้วให้เพื่อนไป2ส่วน แสดงว่า4บวก4กลายเป็น8ผล เราสามารถตอบได้เลยเป็น8ผลนะคะ แต่ว่าถ้าเขียนอย่างนี้เขาก็จะไม่เข้าใจกับเราเนาะ ทีนี้การหาข้อนี้นะคะ การมีและการแบ่งเป็นส่วนนั่นคือการคูณ สังเกตได้จากคำว่าของอะไรของส้มที่มีอยู่ ส้มที่มีอยู่ก็คือ 20 แสดงว่าของเท่าไหร่คะ ของ 20 เศษ2ส่วน5ของ 20 หมายถึงเศษ2ส่วน5คูณ 20 นั่นเองนะคะ หรือ 20 คูณเศษ2ส่วน5นั่นเอง โอเคไหม เพราะฉะนั้นวิธีทำ เราก็ไล่มาเลยนะคะ แก้ว มีส้ม 20 ผล แบ่ง ให้เพื่อน เศษ2ส่วน5ของต้องบอกนะคะว่าของอะไรของส้ม ที่มีอยู่ก็คือของส้มทั้งหมดนั่นแหละ นะคะ ดังนั้น เขาถามว่าอะไรคะ แก้วแบ่งส้มให้เพื่อนกี่ผลนะคะ แก้ว แบ่งส้ม ไม่ใช่การลบนะลูก ลบไม่ได้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเศษ2ส่วน5มันเป็นผลไหมคะ หน่วยมันไม่ใช่หน่วยเดียวกัน ถ้าเศษ2ส่วน5ผลน่ะ มันลบกันได้ คำว่าแบ่งไม่จำเป็นต้องลบเสมอไป มันมีการแบ่งที่เท่ากันกับการแบ่งธรรมดา ถ้าบอกว่าครูมีเงิน10บาท แบ่งให้กีตาร์5บาท อย่างนั้นอ่ะ เอา20ลบ5ได้ แต่ถ้าบอกว่า ครูมีเงิน20บาท แบ่งให้กีตาร์ เศษ1ส่วน5ของเงินที่มีอยู่เห็นไหมคะ เศษ1ส่วน5ไม่ใช่บาทแล้ว แต่บอกว่าเศษ1ส่วน5ของเงินที่มีอยู่ก็ต้องแบ่งเงิน20บาทออกเป็น5ส่วน แล้วก็แบ่งให้เขา1ส่วน แค่นั้นเองนะคะ โอเค แก้วแบ่งส้ม 20 คูณ เศษ2ส่วน5ทีนี้แบ่งส้มหน่วยเป็นผลได้แล้วนะคะ เท่ากับ ทำยังไงคะ จับบนคูณบน การคูณนี่ง่ายเลย บนคูณบน ส่วนได้ล่างคูณล่าง บังเอิญล่างของเจ้าตัว 20 มันคือ1นะคะ เราไม่เอามาก็ได้เนาะ ในการคูณเราสามารถเอา5มาได้เลย 5คูณ1ก็ได้5 ต่อไปทำยังไงคะ ตัดทอนระหว่างตัวบนกับตัวล่าง นี่คุณครูเจอตัวที่ตัดได้แล้วใช้แม่ 5 5 4 20 5 1 เป็น 5 ข้างบนเหลือ 4 คูณ 2 4 2 เป็น 8 นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ได้เหมือนที่เราหาตอนแรกๆเลยที่เรามโนภาพไปนะคะ ตอบตอบ แก้ว แบ่งส้ม ให้เพื่อนคุณครูลืมคำว่าให้เพื่อนนะคะ ขออภัย ให้เพื่อน ให้เพื่อน 8 ผลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้ 2 เส้น ขีดเส้นใต้ 2 เส้น เรียบร้อยนะคะ มาดูที่ข้อที่ 4 นะคะ อันนี้นักเรียนต้องทำนะคะ ช่างก่อสร้างนำเหล็กยาว5เศษ3ส่วน5เมตร มาตัดเป็นเส้น ยาวเส้นละ1เศษ2ส่วน5เมตร จะตัดได้กี่เส้น อันนี้นะคะก็คือเอาเหล็กทั้งหมดมาตัดเป็นเส้นๆ แต่ละเส้นให้มันยาวเป็นยังไงกัน เท่ากัน เพราะฉะนั้นเป็นการแบ่งแต่แบ่งที่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้ก็คือการหารนั่นเองนะคะ แบ่งให้เท่าเท่ากันก็คือการหาร เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เอา5เศษ3ส่วน5หารด้วย1เศษ1ส่วน2นั่น1เศษ2ส่วน5นั่นเองนะคะ แสดงวิธีทำมานะคะ วันนี้นักเรียนทำ2ข้อคือข้อที่ 1 แล้วก็ข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 1 การบวก ข้อที่ 4 การหารนะคะทำเป็นวิธีทำเหมือนที่คุณครูพาทำนะคะ ลองทำดูนะ อย่าลืมแปลงจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ อันดับแรกนะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้คุณครูขอบใจนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ ไว้เจอกันใหม่วันหลัง สวัสดีค่ะ